สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเอา ผลไม้ป่ากับน้องๆเขานะคะ วันนี้เขาพามาเอาผลไม้ป่าค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเวลาเด็ดน้องเขาจะเด็ดได้ประมาณไหนนะคะ คือต้นนี้คือสูงมากเลยนะคะ นี่ต้นสูงมากค่ะ มีน้องๆสุดหล่อเขามาเอาให้ค่ะ ชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเมืองครับ
คนนี้ชื่อเมืองนะคะ คนนี้ล่ะคนนี้ชื่ออะไรคะ
นายเล่าตาครับ
ฮะ ชื่ออะไรนะ
อาตาครับในอาตาครับ
อ๋อชื่ออาตาอาตาสุดหล่อนี่เอง โอ้โห การปีนต้นไม้ของเขานะคะ ลีลาสุดยอดมาก ต้นคือสูงมากเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้เอาได้ง่ายๆเลยนะคะแต่เวลากินอ่ะอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะว่าลูกมันจะเป็นแบบไหนนะคะเขาจะเรียกว่าหมากตีนะคะ โอ้โหขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว นี่ได้มาแล้วนะคะหนึ่งกิ่ง
เอาลงถ่ายสอง
นี่นะคะลูกจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือผลไม้ป่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ สีสันสวยมากเลยค่ะข้างในก็อร่อยนะคะจะออกรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะ เต็มเลย นี่นะคะน้องเขาบอกว่าถ้าเวลายังไม่สุกนะคะมันจะเปรี้ยวมากเลยนะคะแต่ว่าถ้าเวลาสุกแล้วมันจะออกเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆนะคะ นี่นะคะน้องเขาเก่งมากเลยนะคะขึ้นต้นไม้ ลิงยังต้องเรียกพี่นะคะเนี่ย สุดยอดมาก นี่เลยน้องอาตาสุดหล่อของเรานี่เองค่ะ นะคะเตรียมพริก เตรียม จะอร่อยขนาดไหนนะคะ การเอาก็ไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ ตาอร่อยไหม
อร่อยจริงๆ
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าจะอร่อย นี่นะคะข้างในจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ เดี๋ยวน้องมนจะชิมให้ดูนะคะว่า เปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานหน่อยๆนะคะนี่คือ สุกเต็มที่แล้วค่ะ อร่อย
กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ